อ่ะตอนนี้เรือก็เสร็จแล้วนะ ตัวนี้แบตเตอรี่ใช้เป็นแบตดำ สิบสองโวลต์ รีเลย์สองตัว มอเตอร์เป็น Fully Mo สองตัว สามแปดศูนย์ เพลาตัวนี้เป็นเพลาแกนจักรยาน ปอกหน้าหลัง ใส่ลูกปืน ใบพัด ทองเหลือง เชื่อมแล้ว กันหลุด ยอยตรง นี่ยอยตรงแบบนี้ เอ่อ จะเกียร์หวานยากหน่อย กล่องไฟ ซีลกันน้ำ ก็ส่วนตัวรีโมท จะเป็น เอ ซี อี สี่สิบเก้า เมกะเฮิรตซ์ แบตเตอรี่ก็ใช้ แบตเตอรี่โหมดเป็น เก้า โวลต์ ใช้เช่นเดียวกับไมโครโฟน สอง อะแดปเตอร์ชาร์จจะเป็นอะแดปเตอร์ อ่า มันจะเป็นอะแดปเตอร์ สิบสอง โวลต์ อะแดปเตอร์ สิบสอง ส่วนถ้าเป็นอะแดปเตอร์ ที่สำหรับชาร์จ สิบ โวลต์จะเป็นแบบนี้ ชาร์จ เก้าจุดหก ได้ สิบ โวลต์สำหรับ อ่า แบตเตอรี่เดิม แต่มันไม่ค่อยมีขาย อันนี้เป็นติดมากับรถ อันนี้จะชาร์จไม่ได้ ให้ไปจะเป็นแบบ เดี๋ยวให้ไปก็จะเป็น สิบสอง ตัวนี้ ส่วนเวลาส่งจะถอดแยกไปให้โดยที่จะ อ่า โดยที่จะถอดคลายน็อตตัวนี้ สองตัว แล้วจะดึงแกนออกให้ แล้วก็อันนี้ก็เหมือนกัน ถอดจะถอดแยกไว้ เสาอากาศ แล้วก็ถอดดึงพับไว้อย่างนี้ เพื่อลงกล่องจะได้ส่งง่ายขึ้น มอเตอร์ตัวนี้จะเป็น สามแปดศูนย์ ฟูลี่นะ ที่เป็นมอเตอร์งอ แต่ถ้าเป็นมอเตอร์ธรรมดาถ้าไม่ใช่ฟูลี่ มันจะเป็นแบบนี้ เป็นมอเตอร์ขาวธรรมดา จะเป็นรอบต่ำไม่ใช่รอบสูง ตัวนี้นะ สามแปดศูนย์ เดี๋ยวจะให้หกเหลี่ยมขันใบจักรไปด้วย ขันยอย ไม่เข้าใจไงก็โทรมา เรือตัวนี้เป็นไม้ ระวังเรื่องชนนิดนึง อย่าให้ชน เวลาวางก็ควรเล่นน้ำนิ่ง ถ้าเกิดลากตรงๆไปถ้ากลัวจะไม่สุดก็ให้ผ่อนบ้าง ระวังถ้ามีคลื่นบางทีมันฟาดกับคลื่นแล้วเรือแตกได้ พยายามถ้าเกิด ไม่มั่นใจก็หาโฟมหาอะไร ติดหนุนตามช่องว่างแล้วแต่จะติด แต่ถ้าเรือพวกนี้ถ้าเกิดมันคว่ำแล้วถ้ามันไม่แตก หัวมันจะโผล่ แล้วกดมันก็จะพุ่งขึ้นมา ก็เอาเข้าฝั่งเทน้ำออกแล้วก็เล่นเล่นต่อได้ แบตก้อนนี้อัดเต็มที่เล่นได้ประมาณสักสิบนาที ตัวนี้จะเป็นแบตสิบสองโวลต์นะ จะแรงหน่อย ถ้าเกิด จะใช้แบตแพงกว่านี้ก็จะเป็นพวก แบตลิโพ แต่ข้อนี้จะแพงหน่อย ก้อนหนึ่งตกอยู่ประมาณห้าร้อยห้าสิบบาท แต่ปัญหาคือมันต้องซื้อเครื่องชาร์จแยก เป็นชาร์จแบบ balance ชาร์จเครื่องชาร์จธรรมดาไม่ได้ ระเบิด แบตพวกนี้จะเป็นแบตไฟแรงสูง อันนี้คือแบตที่เขาใช้แข่งกัน แต่ถ้าเล่นทั่วไปใช้แบตแต่สิบสองก็ได้ราคาไม่แพง ถูก ส่วนมากแบตพวกนี้ถ้าเป็นลูกค้าเขาก็จะไปซื้อใส่กันเอง โอเคนะ ถ้าไม่เข้าใจก็ โทรถาม เดี๋ยว จะเอารูปที่ไปเทสลงให้ดู